และนี่คือสมาคมตระกูลลิ้มสมุทรสาครนะคะที่ตั้งอยู่ริมถนนเทศบาล แปด ตำบลมหาชัย ที่เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับถึงปัจจุบันก็กว่า สี่สิบ ปีแล้วสำหรับสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงบรรพชน และสร้างความสามัคคีในตระกูลลิ้ม สานต่อมาจากสมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันก็มีคนตระกูลลิ้มในสมุทรสาครรวมเป็นสมาชิกกว่า สองร้อยหกสิบ ครอบครัว ที่มาที่ไปของการก่อตั้งสมาคมตระกูลลิ้มใจสำคัญคือเพื่อรำลึกถึงบรรพชนของตระกูลลิ้มที่มีเชื้อสายต้นกำเนิดมาจากเกียงกง หรืออีกนามหนึ่งคือเชียงซื่อ เป็นบุตรโทนของปีกังกงที่เสียชีวิตก่อนที่เกียงกงจะถือกำเนิดมาชื่อเกียงเป็นชื่อที่จักรพรรดิบูอ๋องได้ทรงพระราชทานชื่อสกุลลิ้มเป็นชื่อถ้ำในป่าที่เป็นถิ่นกำเนิดของเกียงกงจากนั้นจึงได้สืบทอดทายาทมาถึงปัจจุบันราว สามพัน ปี ตระกูลลิ้มในปัจจุบันแตกแขนงอย่างกว้างขวาง มีการเติมชื่อสกุลต่อท้ายคำว่าลิ้มไปอีกมากมาย แต่ยังยึดถือแซ่ลิ้มหรือตระกูลลิ้มว่าเป็นเครือข่ายวงศาคณาญาติที่มีบรรพบุรุษจากท่านเกียงกง
เอ่อตระกูลลิ้มเนี่ยเริ่มต้นมาจากท่านเกียงกง ซึ่งเป็นบุตรของท่านปีกังกง เมื่อ สามพัน กว่าปีที่แล้ว ส่วนในประเทศไทยเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยสมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทยได้กำเนิดขึ้น และในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราก็ได้ซื้อที่ดินผืนเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ เพื่อรวมจิตใจของคนแซ่ลิ้มในจังหวัดสมุทรสาคร แล้วเราก็มีป้ายวิญญาณของบรรพบุรุษให้เรากราบไหว้ครับ
สมาคมตระกูลลิ้มสร้างขึ้นแบบสถาปัตยกรรมโบราณจีนที่งดงาม คล้ายศาลเจ้าแต่ไม่ใช่ศาลเจ้า เพราะไม่มีเทพเจ้ารูปเคารพแบบศาลเจ้าใดๆ แต่มีป้ายบรรพบุรุษหรือป้ายวิญญาณที่ติดไว้ในตู้ขนาดใหญ่ใจกลางของสถานที่แห่งนี้ ในตู้นี้จะมีทั้งป้ายวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งป้ายชื่อของตระกูลลิ้มที่ยังมีชีวิตอยู่ที่จับจองป้ายเอาไว้ก่อน แต่ยังถูกปิดด้วยผ้าแดงซึ่งป้ายบรรพบุรุษที่ตั้งอยู่ในนี้ ลูกหลานก็จะมากราบไหว้ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสมาคมก็จะมีการจัดไหว้ให้ตามประเพณี
คนจีนป้ายวิญญาณเนี่ยจะสำคัญที่สุด เหมือนในหนังจีนที่เราดูอะใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าพอเราเสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณวิญญาณเราก็จะมาอยู่ที่นี่ แล้วที่เนี่ยก็จะไหว้ให้ทุกเดือนทุกเทศกาลทุกวัน เราต้อง มาจับจองซื้อ ในป้ายวิญญาณนี้ครับแล้วทางที่นี่ก็จะทำชื่อจีนทำอะไรเสร็จ ก็จะมาตั้งให้ครับ
ส่วนด้านหน้าทางเข้านะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ คือเจ้ามาเทียงโหวหรือเจ้าแม่ทับทิม โดยสมาคมตระกูลลิ้มจะมีการจัดงานวันเกิดเจ้าแม่ทับทิมพร้อมกัน และอีกหนึ่งวันที่จะมีการจัดงานคือวันก่อตั้งสมาคม ซึ่งแต่ละแห่งจะจัดไม่พร้อมกัน เพราะวันก่อตั้งเป็นคนละวัน โดยนับเอาวันจีนปีจีนเป็นหลัก และอีกไม่นานนี้สมาคมตระกูลลิ้มสมุทรสาคร จะได้รับการแต่งตั้งเลื่อนขั้น ให้เป็นอนุสรณ์สถานตระกูลลิ้มภาคกลาง และจะมีพิธีเปิดป้ายชื่อในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็จากการที่เรารวมกันเป็นสมาคมตระกูลลิ้มสมุทรสาคร บรรพบุรุษก็ได้ล้มหายไปลูกหลานเขาเนี่ย ไม่ได้มาสืบสานต่อ ทางตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทยก็เห็นความสำคัญอย่างเรื่องนี้ ก็เลยจะรวมกลุ่มของจังหวัดที่ใกล้เคียงกัน เช่นตอนนี้มีก็มี แม่กลองดำเนินราชบุรีสิงห์บุรีอยุธยาลพบุรี บางบัวทองเข้ามาร่วมกับเราตอนนี้ครับอ๋ออันนี้สำคัญมากเพราะว่า คนตระกูลลิ้มทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานจะมาร่วมกันในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ก็เลยเชิญชวน ชาวสมุทรสาครที่แซ่ลิ้มเนี่ยมามาร่วมงานกันด้วยครับ
ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนตระกูลลิ้ม ร่วมในพิธีเปิดป้ายอนุสรณ์สถานตระกูลลิ้มภาคกลาง เพื่อเป็นเกียรติประวัติและร่วมรำลึกถึงบรรพชนตระกูลลิ้มที่สืบทอดเชื้อสายกันมาถึงปัจจุบัน